Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาน้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Daily Routines ก็คือกิจวัตรประจำวันนะคะลูก แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนคำศัพท์กิจวัตรประจำวัน เดี๋ยวคุณครูขอสอนเกี่ยวกับการบอกเวลานะลูกนะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันนะลูกเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Telling the time ก็คือการบอกเวลานะคะลูก การบอกเวลาภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่เหมือนกับภาษาไทยนะคะ บอกชั่วโมงเนี่ยก็จะใช้ตัวเลขแค่1ถึง12 เท่านั้นนะคะลูก การบอกเวลาภาษาอังกฤษมี2แบบ แบบที่1ก็คือ แบบไม่มีเศษนาที แบบที่2ก็คือแบบมีเศษนาทีนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไม่มีเศษนาทีอยู่ยังไงนะคะลูก ดูนาฬิกานะคะ แบบไม่มีเศษนาทีเนี่ยเข็มยาวจะอยู่เลข 12 เสมอ ส่วนเข็มสั้นเนี่ยก็จะหมุนไปตามชั่วโมงนะลูกนะ อย่างรูปนี้ก็คือ 6.00 ก็คือ 6 โมงนะคะลูก ส่วน แบบมีเศษนาทีเนี่ยจะมีอีก2แบบก็คือแบบง่ายกับแบบยากนะลูกนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบมีเศษนาทีนาฬิกาอยู่ยังไงนะลูกเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะเข็มยาวก็จะไปตามเศษนาที อย่างรูปนี้ก็คือ 10 โมง 10 นาทีนะคะลูก นี่คือ 10 นาทีก็คือเศษนาทีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ประโยคคำถามที่ เขาถามเกี่ยวกับเวลานะคะลูกก็จะถามก็คือ What time is it กับ What is the time มันจะแปลเหมือนกันนะลูกสองประโยคนี้ก็คือ เวลากี่โมงนะคะ ส่วนประโยคคำตอบก็คือ it is แล้วก็ตามด้วย เวลานะคะลูกนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวันนี้คุณครูจะ สอนเกี่ยวกับการบอกเวลาแบบไม่มีเศษนาทีนะลูกนะ ไม่ยากนะคะลูกง่ายๆมาดูเลยค่ะ คุณครูบอกแล้วว่าเข็มยาวจะอยู่เลข 12 เสมอ ส่วนเข็มสั้นก็จะไปตามชั่วโมงนะคะ อย่างอันนี้ก็คือ 8.00 ก็คือเห็นไหมคะ it's 8 o'clock นะคะ ชั่วโมงก็คือ 8 ส่วน 00 ก็จะใช้คำว่า o'clock นะคะ ทุกข้อเลยง่าย อันนี้ดูให้ดีนะลูกนะ ต่อไปอันที่2ค่ะ อันนี้ก็คือ 4.00 เวลาเขียนก็คือ it is 4 o'clock นะคะ 4 ก็คือชั่วโมง เห็นไหมลูก o'clock ก็คือ 00 นั่นเองนะคะ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ 7.00 เห็นไหมคะ ก็เขียนว่า it's 7 o'clock นะคะ อันนี้ก็คือ 11.00 ก็คือ it's 11 o'clock นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะลูก มาดูเลยค่ะ อย่างอันแรก กี่โมงคะ ดูเข็มยาวนะลูกอยู่เลข 12 เสมอ 3.00 ก็คือ it is 3 o'clock นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะขึ้นต้นประโยคมาให้นะลูก ลูกตอบ เฉพาะเวลา นะคะลูกอันนี้เท่าไหร่เอ่ย 9.00 นะคะ 9 o'clock นะคะ อันนี้ก็คือ 6.00 6 o'clock นะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะลูกเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกนิดนึงก่อนนะคะ อีกนิดนึง อันนี้ก็คือ 12.00 it's 12 o'clock นะคะ อันนี้ 5.00 it's 5 o'clock นะคะ อันนี้ 2.00 2 o'clock นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะลูกนะ ชั่วโมงก็ไป ตามตัวเลขเลย ส่วน 00 ก็คือ o'clock อย่างเดียว ไม่ยากนะคะลูกนะ เอาละเดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกทักษะนะคะลูก เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมๆกันนะคะ คุณครูจะใช้หนังสือสมายเล่มสีเหลืองเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะลูก หยิบขึ้นมาเลยค่ะ และเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อันนี้ไม่ใช่ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 11 เลยค่ะ มาดูนะคะลูกแล้วไปที่แบบฝึกที่ 4 ค่ะคำสั่งเขาบอกว่า read and match you can color the clock เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านแล้วก็จับคู่นะคะ แล้วก็ นักเรียนสามารถระบายสีได้นะคะลูก เขาให้นักเรียนจับคู่โดยให้เอาหมายเลข ที่นาฬิกานะลูกนะ แล้วก็มาใส่ให้ตรงกับประโยคที่เขากำหนดให้ เขียนลงในสี่เหลี่ยมนะคะลูกนะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ดูประโยค A เลยค่ะ It's 5 o'clock อยู่ภาพไหนเอ่ย ง่ายๆนะคะลูก คุณครูบอกแล้วว่าให้ดูที่เข็มสั้นนะคะ หนูจะดูง่ายเพราะเข็มยาวมันจะอยู่ที่เลข 12 เสมอนะคะ อยู่ภาพไหนเอ่ยอยู่ภาพที่ 1 น้องก็เอาเลข 1 มาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ และกาทิ้งซะจะได้ไม่หลงคำนะคะลูก ต่อไป B ค่ะ It's 9 o'clock ภาพไหนคะ อยู่ที่หมายเลข 5 ค่ะ 9.00 นะคะ ต่อไปค่ะ It's 4 o'clock ภาพที่ 8 ค่ะ 4.00 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ It's 10 o'clock 10.00 อยู่ภาพไหนเอ่ย ภาพที่ 3 นะคะลูก ต่อค่ะ It's 12 o'clock 12.00 อยู่ที่ภาพที่ 4 นะคะ ต่อค่ะลูก It's 3 o'clock ภาพไหนเอ่ย ภาพที่ 6 นะคะ ต่อไปค่ะ It's 6 o'clock อยู่ภาพ 2 ค่ะ 6.00 ต่อไปค่ะ It's 8 o'clock นะคะ อยู่ภาพที่ 7 นะคะลูก 8.00 นะคะ น้องเขียนลงไปเลยนะคะลูก ต่อไปแบบฝึกที่ 5 Look and write เขาให้น้องดูภาพแล้วก็เขียนเวลานั่นเองนะคะลูก ง่ายๆ น้องดูนะคะเขามีตัวอย่างมาให้แล้วอย่างภาพแรกเนี่ย ข้อ 1 7.00 นั่นเองใช่ไหมคะ ก็เขียนว่า it's 7 o'clock เห็นไหมคะ เรามาดูข้อ 2 ค่ะ กี่โมงคะลูก 10.00 ใช่ไหม เราก็เขียนว่า it's 10 o'clock นะคะ ต่อค่ะ ภาพที่ 3 ค่ะ 12 ใช่ไหมลูก 2.00 it's 12 o'clock นะคะ 4 ค่ะ 2.00 it's 2 o'clock นะคะ ดูเข็มสั้นนะลูกนะ ต่อไปค่ะ 5 o'clock 5.00 อันนี้ก็ 8.00 it's 8 o'clock นะคะเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะว่ามันดูง่ายตรงที่ว่าเข็มยาวจะอยู่ที่เลข 12 ตลอดนะคะลูก เอาละพอเข้าใจบ้างไหมคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาน้องไปรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับ daily routine ขอโทษค่ะ daily routine นะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ลูก เดี๋ยวไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ คำแรกนะคะ wake up get up ตื่นนอน สองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะลูก ต่อไปค่ะ brush my teeth แปรงฟัน Take a shower อาบน้ำ อันนี้อาบน้ำฝักบัวนะคะลูก ส่วนอันนี้อาบในอ่างก็จะใช้คำว่า take a bath นะคะ ก็แปลอาบน้ำเหมือนกันนะคะลูก ต่อไปค่ะ get dressed แต่งตัว Have breakfast กินอาหารเช้า Go to school ไปโรงเรียน Study เรียน Have lunch กินอาหารเที่ยง Play with friends เล่นกับเพื่อน Go home กลับบ้าน Do homework ทำการบ้าน Have dinner กินอาหารเย็น Watch TV ดูทีวี Go to bed เข้านอนเห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะลูก ถ้ายังไงใครที่ จำคำศัพท์อะไรไม่ได้ก็ดูย้อนไปข้างหน้านะคะ หลายๆรอบ จะได้จำคำศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวมาฝึกทักษะพร้อมกับคุณครูค่ะ คุณครูจะใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะสมายแบบฝึกหัดค่ะ อันนี้ทำไปพร้อมกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะลูก เปิดไปที่หน้า 8 ค่ะ เขาจะให้น้องเนี่ย เติมคำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะลูกนะ แบบฝึกที่ 1 look and write the word ก็คือเขาให้น้องเนี่ยเอาคำศัพท์ที่เขากำหนดให้เนี่ยมาเติมนะคะ ให้ตรงกับภาพ ทีนี้น้องดูนะคะ แต่ละภาพเนี่ยเห็นไหมเขาจะกำหนดเวลามาให้ แต่ใน แบบฝึกนี้เขาให้น้องเติมเฉพาะ คำศัพท์ที่เป็นกิจวัตรประจำวันเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ภาพที่ 1 อะไรเอ่ย Get up นะคะตื่นนอน ภาพที่ 2 นะคะ Have breakfast กินอาหารเช้า ภาพที่ 3 ค่ะ Go to school ภาพที่ 4 Go home ภาพที่ 5 Have dinner ภาพที่ 6 นะคะ Go to bed เข้านอนนะคะ ส่วนด้านล่างไม่ต้องทำนะคะลูก ไม่ต้องทำนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีภาระงานเอาล่ะทีนี้น้องต้องทำแล้วแหละภาระงานเนี่ย ก็หนังสือเล่มเดิมนะคะ แบบฝึกหัดสมาย อยู่ที่หน้า 9 ค่ะ เอาหน้า 9 ก่อนนะคะเขาบอกว่า look read and match เขาให้น้องจับคู่นะคะ คุณครูให้น้องทำอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นก่อนนะลูกอย่าโยงนะ คุณครูตรวจตาลายค่ะ ให้น้องเอา A B C D มาใส่ที่เส้นที่ขีดนะคะ ดูตัวอย่างข้อ 1 ค่ะ I get up at 6 o'clock นะคะ น้องก็ดูภาพไหน ก็คือภาพ B แล้วน้องก็กาทิ้งอย่างเงี้ยนะคะ ที่เหลือทำเองนะคะอีก 2 หน้านะคะ ลูกก็คือ หน้า 10 กับหน้า 13 นะคะลูก หน้า 10 ก็ให้น้องเนี่ยวาดเข็มนาฬิกานะลูก โดยดูเวลา ของกิจวัตรประจำวัน ตอนท้ายของประโยคนะคะลูกของแต่ละข้อ แล้วน้องก็วาดง่ายนะคะ เข็มยาวอยู่เลข 12 หมดเลย ส่วนเข็มสั้นก็ไปตามเวลาที่เขากำหนดให้ในแต่ละข้อนะคะ ส่วนหน้า 13 ให้น้องเนี่ยเขียนประโยคนะคะ เพราะเขาถามเวลา What is the time นะคะ ดูข้อ 1 เป็นตัวอย่างนะคะ It's 1 o'clock นะคะ ก็คือ 1.00 ที่เหลืออ่านแล้วก็เขียนประโยคมานะคะลูก เอาละสำหรับวันนี้ มีแค่นี้ก่อนนะคะลูกนะ แล้วไปทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะลูก See you later. Bye bye. สวัสดีค่ะ